สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคน ผมเด็กชายประเมศ นาคยุติ อายุ เก้า ปี เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก ชั้นป สาม
วันนี้มาเสนอ
วันนี้จะมานำเสนอ
ยอดยาชาเพื่อสุขภาพ
ยอดยาชาเพื่อสุขภาพ
ให้แก่พ่อแม่พี่น้อง
ให้แก่พ่อแม่พี่น้อง
ได้จดได้จำ
ได้จดได้จำ
นำให้เกิดประโยชน์
นำให้เกิดประโยชน์
เอาว่าไป
ชาดอกงิ้ว
ดอกงิ้ว
ลดกะ ดอกงิ้ว ลดการอักเสบ ดอกงิ้ว หนึ่งร้อย กรัม ให้แคลเซียมมากสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบเก้า มิลลิกรัม มีสรรพคุณมากมาย ช่วยรักษาอาการของฝีที่อักเสบบวม โดยใช้ใบและยอดอ่อนตำพอก และยังช่วยรักษาอาการถ่ายเป็นมูกเลือด ส่วนยางงิ้ว
ยางงิ้ว
ช่วย ยางงิ้ว
มองกล้องมั่งน้อง
ช่วย ช่วยเป็นยากระตุ้นทางเพศได้ และช่วยขับน้ำเหลือง ช่วยช่วยห้ามเลือดภายในได้ ส่วนเปลือกใช้แก้ท้องเสียขับปัสสาวะได้ ชาผักกระเฉด
ผักกระเฉด
ผักกระเฉดรักษาไข้ ผักกระเฉด หนึ่งร้อย กรัม ให้แคลเซียมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มิลลิกรัม มีสรรพคุณช่วยรักษาไข้ ช่วยรักษาไข้ ช่วยดับพิษร้อน รักษาโรคกล้ามเนื้อ แก้ปวดหู มีคุณค่าอาหารอยู่มาก มีชีวิต มีวิตามินซีที่ช่วยให้เนื้อเยื่อในร่างกายแข็งแรง มีเบต้าแคโรทีนที่ร่างกายนำไปสร้างวิตามินเอเพื่อช่วยบำรุงสายตาและช่วยระบบขับถ่ายสะดวก ชามะขามสดช่วยขับเสมหะ มะขามสด หนึ่งร้อย กรัมให้ปริมาณแคลเซียมมากถึง สี่ร้อยยี่สิบเก้า มิลลิกรัม มีวิตามิน มีสรรพคุณช่วยบำรุงสายตา บำรุงกระดูก แก้กระหายน้ำ ช่วยขับเสมหะ แก้แก้ไอ ช่วยขับถ่ายได้ดี เป็นยาระบายท้อง ลดอาการโลหิตจาง ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน
ไรฟัน
ได้ดี ไรฟันได้ดีอีกด้วย
ไร ต่อไป
ต่อไป
พบกับเน้น
ต่อกันเป็นต้น
เน็บเลย
ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนที่อยู่ทางใกล้และไกลและในตำบลบางมะพร้าว วันนี้ก็พบกับอาตมาภาพ
ใน ในต่างจังหวัดนี่ก็
และต่างจังหวัด
ทั่วประเทศ
มาพบกับอาตมาภาพสามเณรนันทวัฒน์ทิมโต เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตก อายุ สิบสอง ปี ต่อไปอาตมาก็จะได้มา
งานตรงนี้
เล่าประวัติขององค์หมอพร กิตติศัพท์ของหมอพร เกียรติศัพท์ ลือของหมอพรเป็นเหตุให้ทรงเฉพาะความนิยมในพระองค์ได้ ขวางและเกียรติศัพท์
ปัง อะไรขวางอ่ะ
นี้ก็ไปถึงพระกันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกซึ่งทำให้ทรงพิศวงไม่ใช่น้อยเหมือนกับว่าพระเชษฐาของพระองค์ทรงเป็นที่แปลกประหลาดอย่างทีเดียว ทั้งๆที่ยังหนุ่มแน่น พระชนมายุสามสิบพรรษาเศษ ทหารเรือก็รักใคร่และเรียกว่าเจ้าพ่อ บัดนี้ประชาชนทั้งเมือง ลือกันว่าเป็นผู้วิเศษอีกที่สำคัญคือไม่คิดเงินไม่คิดทองคนไข้ จึงทำให้วังของพระองค์กลายเป็นโรงพยาบาลเล็กๆที่ต้อนรับผู้คนอย่างแน่นขนาดขึ้นมา ทุกวันจะมีคนไข้ที่วังและทรงต้อนรับด้วยดีทุกทุกคน เมื่อไปถึงก็พากันกราบกราน ที่พระบาทขอให้หมอพร ช่วยชุบชีวิตคนไข้ คนเจ็บป่วยพระองค์ทรง ทรงเต็มพระทัยรักษาให้จนหายทั่วกัน พระฉายาของหมอพร ขึ้นชื่อว่ากรมหลวงชุมพรแล้วต้องนับว่าพระองค์เป็นเจ้า เป็นเจ้านายเจ้านายที่ หนึ่งมีพระอนุสาวรีย์และศาลมากที่สุดสองมีวัตถุมงคลได้แก่พระรูปเหรียญที่ระลึกและเครื่องรางของขลังมากที่สุดสามมีคน ทรงกรมหลวงชุมพรมากที่สุด สี่และมีการขนานพระนามหรือตั้งพระฉายาให้พระองค์มากที่สุด กิตติศัพท์ของหมอพรเป็นที่รู้จักลือกันในการรักษาโรคและปาฏิหาริย์อย่าง กว้างขวางนับตั้งแต่ครั้งยังดำรงชนชีพและสืบเนื่องมาจนกระทั่งปัจจุบัน ได้มีการอัญเชิญพระนามหมอพรไปใช้ชื่อสถาบันหรือหน่วยงานการแพทย์หลายแห่งและในโอกาสพิธีไหว้ครูและสัมสัมมสัมมนาวิชาการ การแพทย์แผนไทยของมหาวิทยาลัยสุโขทัย ธรรมาธิราชเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีมติของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้ยกย่องให้พระองค์ท่านเป็นองค์บิดาของการแพทย์แผนไทย นอกจากนี้แล้วในระดับชาวบ้านที่เคารพนับถือศรัทธาในหมอพรได้ขนานพระนามหรือตั้งพระฉายาให้พระองค์ท่านว่า หนึ่ง หมอพรผู้วิเศษ สอง หมอพรเทวดา สาม หมอเทวดา สี่ หมอเซียน ห้า เสด็จเตี่ยพ่อหมอผู้มีอิทธิพลมากล้น ต่อไปก็พบกับท่านพระอาจารย์
ก็ขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่ท่านสาธุชน ทั้งหลาย ที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง ไลฟ์สด ของทางวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตก ห้าสิบหมู่เก้า ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร เกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ตอนที่หนึ่งศูนย์ แปด
หนึ่งศูนย์เก้า
อ๋อหนึ่งศูนย์เก้านะจ๊ะโยมอ่า หนึ่งศูนย์เก้าในค่ำคืนนี้ ก็ได้น้อมนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในการดูแลสุขภาพทั้งหญิงทั้งชายทั้งไกลทั้งใกล้ที่ได้รับชมรับฟัง ก็จด และพร้อมพร้อมกันก็ได้รับฟังกิตติศักดิ์และก็ชีวประวัติขององค์หมอพร หรือเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่พระองค์ท่านทรงมีความสามารถ เป็นที่พึ่งของประชาราษฎร์ในสมัยที่พระองค์ท่านยังยังชนพระชีพอยู่ ในค่ำคืนนี้ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ก็ได้ จัดสร้างอาโรคยสถาน เพื่อใช้เป็นการดูแลสงเคราะห์และเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้สมุนไพร ซึ่งก็ได้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการประดิษฐานขององค์พระปฏิมาปู่ชีวกและองค์หมอพรอยู่ที่โรงพยาบาลอาโรคยสถานแห่งนี้ ซึ่งจะทำการเปิดในวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่ปีหน้า ในค่ำคืนนี้ก็จะได้พูดถึงเกล็ดยายอดยาชาสมุนไพรชาเพื่อสุขภาพ ให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ให้เกียรติรับชมรับฟังและก็ขอเจริญพร ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในเพจไลฟ์สดแห่งนี้ ทุกๆท่านซึ่งก็ทั้ง แฟนตัวยงและแฟนเพจทุกๆคนนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ได้สั่งจองหนังสือเกล็ดยาตอนร้อยตอนเล่มแรก ก็พยายามฝากชื่อที่อยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์เบอร์โทรเรียบร้อยเพราะว่าวันนี้ก็ได้เข้ารูปเล่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันที่เก้า ก็จะเริ่มทยอยส่ง ให้แก่ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะจ๊ะเพราะทางโรงพิมพ์ก็ได้เริ่มเข้ารูปเล่มแล้วแหละ วันนี้ก็ได้ส่งให้ดูทุกๆท่าน ชาชุดที่หนึ่งคือชาดอกงิ้วนะจ๊ะชาดอกงิ้วเนี่ย จะช่วยลดบรรเทาอาการอักเสบของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อลำไส้หรือกระเพาะอาหารหรือ ภายนอกทั้งภายในแต่วันนี้พูดถึงชาดอกงิ้วเพื่อเอามาใช้เกิดประโยชน์ในเวลารับประทานน้ำร้อน เพราะคนไทยเราหรือคนโบราณกาลก็ใช้สมุนไพรในการ ต้มรับประทานช่วยดูแลร่างกายให้ร่างกายห่างไกลโรค มีภูมิคุ้มกันดีคือดอกงิ้วนะจ๊ะดอกงิ้วมาล้างให้สะอาดตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำไปใส่ในน้ำร้อน เพื่อใช้รับประทานนะจ๊ะซึ่งมีแคลเซียมสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบเก้า มิลลิกรัม มีสรรพคุณช่วยอาการอักเสบของฝีและก็ไข้พิษไข้การได้ดีมากลดอาการบวม และก็ยังสามารถช่วยเรื่องฝีต่างๆให้หายสนิทได้อย่างชะงักงักแล อันที่สองชาผักกระเฉด ผักกระเฉดนำมาล้างให้สะอาดหั่นฝอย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 ตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำมาใส่น้ำร้อน ตามความต้องการเช้าแก้วกาแฟเย็นแก้วกาแฟรับประทาน เพื่อให้ก่อเกิด ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคร้ายที่จะมาเบียดเบียนชีวิตเราและชีวิตของคนที่เป็นที่รักของเราและประชาชนชาวไทยทุกคน ผักกระเฉดนี้มีตามท้องนาท้องทุ่งท้องไร่แต่โบราณกาลบ้างก็เป็นอาหารบ้างก็เป็นยาพามาแกงส้มบ้างมาทำ อาหารต่างๆนานาบ้าง ก็คือใช้ผักกระเฉดล้างให้สะอาดหั่น แล้วก็ทำเป็นฝอยตากแดดแห้งไว้ ประโยชน์ของมันก็คือจะช่วย แก้อาการดับพิษร้อนถอนพิษไข้นะจ๊ะ แล้วก็ยังมีเบต้านะจ๊ะแคลอรี่ ที่ช่วยบำรุงสายตาช่วยระบบขับถ่ายดีด้วยใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาก็ใช้ชาผักกระเฉดรับประทานกับน้ำร้อน รับประทานเช้าเย็นเช้าเย็นจะทำให้ดวงตา ป้องกันการเป็นตาต้อป้องกันการเกิดตาพร่ามัวหรือเกิดแล้วก็ต้องรับประทานเป็นน้ำร้อนน้ำชาจะทำให้ตาของท่านเนี่ยรู้สึกดีขึ้นและก็ใส แจ๋วนะจ๊ะไม่พร่ามัวไม่เคืองตาไม่แสบตานะจ๊ะ ชาที่สามชาใบมะชามะขามสด จะใช้เป็นฝักก็ได้ ใบก็ได้ถ้าเป็นฝักก็ ต้มกับน้ำร้อนอาจจะรับประทานเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีวิตามินซีช่วยสรรพคุณบำรุงสายตาบำรุงกระดูกนี่คือ ชาที่เป็นจากใบมะขามสดก็ได้ ฝักมะขามสดก็ได้พามาต้มรับประทาน เป็นยอดยาชาเพื่อสุขภาพระบายท้อง ฟอกโลหิตป้องกันเลือดออกตามไรควัน บำรุงสายตาบำรุงกระดูก ได้อีกด้วยนี่คือประโยชน์มากมาย ที่เราท่านทั้งหลายควรจดควรจำนำออกมาใช้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราท่านทั้งหลายนะจ๊ะทั้งใบมะขามเปรี้ยวก็ดีฝักมะขามเปรี้ยวก็ดี ซึ่งคู่อยู่กับครัวไทยเรามานานใช้แกงส้มใช้ต้มยำสารพัดประโยชน์ อาหารเป็นยายาเป็นอาหารยาเป็นชาชาเป็นอาหารซึ่งมีอยู่ในครัวเรือนทั่วประเทศ บรรเราท่านทั้งหลายที่ให้ความสำคัญดูแลสุขภาพอยู่ ก็ช่วยกันจดกันจำนำไปใช้เกิดประโยชน์ทั้งหมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยคลินิกและบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจในการดูแลสุขภาพ โปรด ใช้ให้ถูกต้องข้อดีข้อเสียวิธีการใช้เก็บมาล้างมา เก็บแพ็คดูแลใส่ให้ดี อันที่สามนะจ๊ะสะเดา สะเดากลางดงอย่างเพลงเขาว่านะจ๊ะโยมสะเดา ใบของสะเดาล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นฝอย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 บางๆนะจ๊ะ จะช่วยป้องกัน อ่าแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและก็ช่วยให้พลังงานในร่างกายดีขึ้น แล้วก็ รักษาโรคผิวหนัง รักษาการอักเสบของน้ำเหลืองเสีย คนที่มีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังผุผื่นผดผื่นกันเป็นแม่ตามเนื้อตามตัว ก็ลองใช้ใบสะเดาสะเดาบ้านก็ได้สะเดาป่าก็ได้นะจ๊ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ดับพิษร้อนถอนพิษไข้แก้ไข้แก้โรคกระษัยแก้อาเจียนตัวร้อนบำรุงโลหิต เสมหะจุกคอ แล้วก็เขาเรียกว่าทุกส่วนของสะเดาเนี่ยมีประโยชน์มากเพราะมันมีรสขม แล้วก็ยังช่วยในอาการรักษาไข้ โบราณกาลเขาใช้รักษาอาการไข้จับสั่นเพราะนั้นวันนี้เราก็ใช้ใบสะเดาเป็นยอดยาชาเพราะนั้นในสมุนไพรไทยเรามีสมุนไพรทุกตัวที่สามารถนำเป็นชาเพื่อดูแลสุขภาพได้มีเป็นหมื่นเป็น มีเป็นพันเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนชนิด แต่เราจะรู้วิธีการใช้ได้อย่างไรนั่นแหละอาตมาก็ได้ ใช้เวลานี้หนึ่งทุ่มเป็นต้นมาเป็นต้นไปในการเผยแผ่องค์ความรู้ในการใช้สมุนไพรให้เป็นยาเป็นชาเพื่อดูแลสุขภาพต่อไปเราก็จะมาดูถึงยาแผนโบราณตำรับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือหมอพรที่พระองค์ท่านทรงรวบรวมทรงเขียนไว้เป็นคัมภีร์อธิสาร เป็นปัจจุบันโรคและปัจจุบันกรรม สองอย่าง แล้วก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยทุกคนนะในค่ำคืนนี้ ก็ จะใช้ยอดยาของกรมหลวงชุมพรมีชื่อว่ายาแก้โรคปวดขาอย่างรุนแรง คนที่มีอาการปวดเข่าปวดขาอย่างรุนแรง ก็ลองใช้ตำรับยาของกรมหลวงชุมพรหรือหมอพรหรือหมอเทวดาหรือหมอเซียนที่ได้ฉายามากมาตั้งแต่โบราณกาล หนึ่ง ให้เอาเถากระต๊อกร็อกหนักหนึ่งบาท เถากระต๊อกร็อกหนักหนึ่งบาท นะหรือว่าเถากระต๊อกร็อกนะจ๊ะหนักหนึ่งบาท สอง รากหญ้างวงช้าง หญ้างวงช้างหนักหนึ่งบาท สาม คนทาหนักหนึ่งบาท คนทาหนักหนึ่งบาทสี่ขิงแห้งหนักหนึ่งบาท ขิงแห้งหนักหนึ่งบาทห้าหัวคาหัวคาหนักหนึ่งบาทหัวคาหนักหนึ่งบาทหก อาจจะหญ้าหางช้างหญ้าหางช้างหนัก หนึ่งบาทตัวยาทั้งห้าตัวนี้นะจ๊ะตัวยาทั้งห้าตัวนี้ ตัวยาทั้งหกตัวนี้เถากระตกรอกหญ้างวงช้างรากคนทาขิงแห้งหัวขาและหกหญ้างวงช้าง ทั้งหมดนี้นะจ๊ะหนักอย่างละหนึ่งบาท เอาต้มกับน้ำสามลิตรเอาต้มกับน้ำสามลิตรต้มให้เดือดเหลือลิตรครึ่ง ต้มกับน้ำสามลิตร เคี่ยวให้เหลือลิตรครึ่งกรองเอาแต่น้ำไว้ รับประทานเช้าหนึ่งแก้วกาแฟ เย็นหนึ่งแก้วกาแฟก่อนอาหารจะช่วยบรรเทาอาการปวดเข่าอย่างรุนแรงให้หายได้ผลดีอย่างชะงักนักแลให้จุดธูปจุดเทียนออกชื่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือองค์หมอพร นะจ๊ะนี่คือยอดยา แก้โรคปวดเข่าอย่างรุนแรงนะจ๊ะ ทวนก็คือเถากระต๊อกรอกหนักหนึ่งบาทหญ้างวงช้างหนักหนึ่งบาทรากคนทาหนักหนึ่งบาทขิงแห้งหนักหนึ่งบาท หัวข่าหนักหนึ่งบาทขาเล็กขาใหญ่ก็ได้ในครัวเรือนนะจ๊ะโยม หญ้าหางช้างหนักหนึ่งบาทตัวยาทั้งหกชนิดหนักอย่างละหนึ่งบาทต้มน้ำสามลิตรให้เหลือลิตรครึ่งกรองเอาแต่น้ำไว้ รับประทานเช้าแก้วกาแฟเย็นแก้วกาแฟก่อนอาหารน้ำที่เหลือก็อุ่นไว้นะจ๊ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นี่คือ ยอดยาแก้ปวดเข่าอย่างรุนแรงนะจ๊ะใครที่มีปัญหาเรื่องเข่าข้อเข่าหรือปวดข้ออย่างรุนแรงนะจ๊ะ ต่อไปยอดยาของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือของหมอพรอีกขนาดหนึ่ง ยานี้มีชื่อว่า ยาถอนพิษต่างๆยาถอนพิษต่างๆนะจ๊ะเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อวยพรเพิ่มทรัพย์นะจ๊ะเจริญพรวราวุฒิรัตนวราหะเจริญพรจัญญาวันเพ็ญสุชาติอุดมแล้วก็อะไรเสีย
ชุชุติมา
ชุติมาเจริญพรนะจ๊ะเจริญพรทุกท่านที่ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษทุกท่านไม่สามารถเอ่ยชื่อได้เพราะอ่านไม่ค่อยออกนะจ๊ะ แปะอะไรในแป๊ะกล้วยเป็นชาได้ไหมครับอาจารย์เป็นได้เป็นได้ชาแป๊ะกล้วยก็ใช้ได้นะจ๊ะต่อไป ยอดยาถอนพิษต่างๆของเสด็จกรมหลวงชุมพร คือหนึ่ง ให้เอาสารส้มเท่ากับปลาสารส้มปลายนิ้วก้อย เอาสารส้มเท่าปลายนิ้วก้อยนะจ๊ะ ตามให้ละเอียด ตามให้ละเอียด ผสมต้มน้ำหนึ่งลิตรครึ่งนะจ๊ะ สารส้มเท่านิ้วก้อย ต้มตามให้ละเอียดต้มกับน้ำครึ่งลิตรอ่ะจ้ะครึ่งลิตรนะจ๊ะ ทำครึ่งลิตร สามารถถอนพิษเมาเห็ดต่างๆพิษด่างพิษกรด ให้หายอย่างชะงักนักแลคนที่โดนพิษ พิษโดนยาโดนพิษต่างๆนะจ๊ะไม่รู้จะแก้ยังไงทำทุกวิธีทางแล้วไม่หาย ก็ลองใช้สารส้มเท่าปลานิ้วก้อยตามละเอียดต้มน้ำครึ่งลิตรหรือห้าร้อยมิลลิกรัม ถ้าหนึ่งลิตรก็หนึ่งพันแต่เราต้มห้าร้อยมิลลิกรัมหรือครึ่งลิตรต้มให้เดือด จะช่วยบรรเทามันจะถอนพิษทำให้อาเจียนพิษเมาเห็ด พิษกรดต่างๆโดนยาพิษงูเงี้ยวเกี้ยวขอกัดนะจ๊ะอ่าก็จะช่วยให้หายอย่างชะงักนักแลนี่คือยอดยา ถอนพิษต่างๆของเสด็จกรมหลวงชุมพรหรือหมอพรนะจ๊ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ลุงตู่ อ่าจ้าลุงตู่เพิ่งเข้ามานะจ๊ะลุงตู่ก็จดจำไว้ทุกๆคนนะจ๊ะต่อไป ต่อไปนะจ๊ะ เราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์อย่างแจ้งให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายให้ทราบอยู่ว่า เกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ร้อยตอน เราก็ได้จัดพิมพ์แล้วค่ารูปเล่มแล้วพรุ่งนี้วันที่เจ็ดแปดวันที่เก้าก็จะเริ่มทยอยส่ง เริ่มทยอยส่งโรงพิมพ์เขาเล่มละสองร้อยบาทอาตมาก็จะจัดส่งให้กับคนที่สั่งจองเรียบร้อยช่วยค่าจัดพิมพ์คนละสองร้อยค่าส่งเดี๋ยวช่วยเองจ้ะใครที่ยังไม่ได้สั่งยังไม่ได้จองก็รีบนะจ๊ะเพราะว่า เราพิมพ์แล้วเราก็จะทยอยส่งนะจ๊ะฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้เรียบร้อยตาม เพจที่ไลฟ์สดทุกคืนทุกวันนะจ๊ะนี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือ วันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกพฤศจิกายนนี้จะเปิดอบรมให้ความรู้กับชาวบ้านเกี่ยวกับหัตถการ หัตถการก็คือพอกตาพอกเข่าพอกเท้า นะจ๊ะ เกี่ยวกับหัตถการความสวยความงามที่ที่ชาวบ้านและประชาชนทั่วไปที่มีความรู้ให้มีความรู้ในการใช้ยาสมุนไพรเช่น หัตถการในการพอกตาต้อหัตถการในการพอกเข่าปวดหลังปวดเอวพอกหลังพอกเอวหัตถการพอกฝ่าเท้าหัตถการพอกหัวแม่เท้าพอกข้อเท้านะจ๊ะเป็นการเผยแผ่องค์ความรู้และชาวบ้านสามารถ ผลิตและทำยารักษาคนในครัวเรือนได้ไม่มีค่าใช้จ่ายต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่ากินอยู่เอง เริ่มอบรมตั้งแต่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สามวัน นะจ๊ะอ่าสามวัน ค่าใช้จ่ายไม่มีโยมต้องรับผิดชอบกินอยู่เอาเองนะจ๊ะที่พักมีนะจ๊ะใครที่สนใจก็สมัครมาเรียบร้อย นะจ๊ะตอนนี้ก็ มียอดหลายสิบคนแล้วนะจ๊ะก็คือจะ อบรมความรู้เกี่ยวกับการทำยาพอกตา ตาต้อสอง การกักน้ำมันการพอกหัวเข่าพอกข้อเท้าพอกหัวแม่เท้า หัตถการต่างๆในการพอกและก็การกักน้ำมันปวดแขนปวดขาทำยาพอกอย่างไรนะจ๊ะเป็นประโยชน์แก่เราท่านทั้งหลาย ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะจ๊ะคนที่มีความต้องการที่จะไปดูแลสุขภาพไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะแต่ต้องรับผิดชอบการกินอยู่เอาเองนะจ๊ะสิบสี่ถึงสิบหกพฤศจิกายนนี้นะจ๊ะรายงานตัววันที่สิบสามตอนเย็นนะจ๊ะมีที่พักให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ก็เจริญพรทุกๆท่านนะจ๊ะอ๋อเฉลียว บุปผาบัวขาวเฉลียวอันนี้ J อะไรอีกนี่ออก J I D J O Y เจริญพรสมอ้อยตันเอี้ยมเสนอเพชรกระจายจะเจริญพรทุกๆท่านนะจ๊ะจองเล่มอาจารย์จองหนึ่งเล่มก็ฝากชื่อที่อยู่ให้เรียบร้อยนะเสนอนะ ชื่อที่อยู่ตำบลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรเรียบร้อยแอดมินก็จะเข้าไปตอบทำงานแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นแอดมินจะเข้าไปตอบและก็ไปถามและจะเริ่มทยอยส่งวันที่เก้าเป็นต้นไปนะจ๊ะก็ ในค่ำคืนนี้คืนของวันศุกร์ที่ หก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับเกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยตอนที่หนึ่งศูนย์เก้าในค่ำคืนนี้นะจ๊ะ เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้หนึ่งเป็นชีวประวัติขององค์หมอพร ยอดยาขององค์หมอพรและยอดยาชาเพื่อสุขภาพเกร็ดความรู้เต็มๆให้แก่ชาวบ้านทั่วประเทศที่รับชมรับฟังเพจไลฟ์สดของทางวัดอยู่เราก็จะพบกันทุกค่ำคืนวันจะทุกคืนก็คืนตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อหน่ายก็นะจ๊ะชมแล้วถ้าเป็นบุญเป็นกุศลก็ช่วยกัน แชร์ช่วยกันกดไลค์นะจ๊ะ จ้านี่ก็จองหนังสือจองหนังสือนะจ๊ะเจริญพรนะจ๊ะฝากคิดดูเรียบร้อยนะจ๊ะ ใครที่ได้หนังสือไปหนึ่งเล่มเนี่ยเราสามารถใช้ยาสมุนไพรที่อยู่ในครัวได้ขิงข่าตะไคร้พริกหัวหอมกระเทียมทั้งหมด ที่อยู่รอบบ้านเราในครัวเรือนทั้งหมดเราก็สามารถเอามาใช้ได้เกิดประโยชน์เพราะว่าเกล็ดยาที่เราทำทำทำไปแล้วเราก็พามาพิมพ์ร้อยตอนพิมพ์หนึ่งครั้งร้อยตอนพิมพ์หนึ่งครั้งนะจ๊ะ นี่ก็ที่ยังไม่ได้แสดงความจำนวนก็ฝากชื่อที่อยู่ใต้เพจวัดในบล็อกข้อความมาเรียบร้อยนะจ๊ะอ่า อ้อยภวรัตน์คาผาฤทธิโสมจ้ะแล้วก็ เอ็น ไอ อ่าสมพรอ่า
นายสมพร
นะก็ขอเจริญพรนะจ๊ะในค่ำคืนนี้ก็ขออำนวยอวยพร ขอบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณสงฆ์บารมีโกมารพัฒน์บารมีในกลุ่มหลวงจอจอจุลศักดิ์และหรือ องค์หมอพรบารมีหลวงปู่พันหลวงปู่เจียมหลวงกระจ่างขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์มีความเจริญในชีวิตหน้าที่และการงานอย่าได้เจ็บอย่าได้จนช่วยกันรักษาภูมิปัญญาสมบัติชาติสมบัติไทยมรดกชาติมรดกไทย ไปทุกคนไม่ว่าชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านหรือเจ้าของคลินิกเจ้าของโรงเรียนต่างๆก็จดจำนำไว้ไปเผยแผ่ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาอย่าให้สมบัติชาติสูญหายเราต้องช่วยกันดูแลช่วยกันรักษายอดยาเกล็ดยาดีๆเอาไว้ก็ขอเจริญพรทุกคนทุกท่านพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้ต่อไปเราจะสลับในภาคปฏิบัติกันด้วยนะจ๊ะเจริญพรช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะจ๊ะจ๊ะเจริญพรจ้า